ลุยเลยบ่พี่ตุ้ง <coughs> วันศุกร์ วันศุกร์ที่ 23 วันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ พบกับสุดยอดหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น หมอลำรุ่งสุริยาวาทศิลป์ จัดเต็มความม่วน จัดเต็ม จัดเต็มความม่วน จัดใหญ่เต็มระบบ กับเวทีแสงสีเสียงสุดตระการตา นำทีมโดย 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 รำไพแสงทอง เจ้าของเพลงดัง เปรตสัมภเวสี พบกันในงาน พบกัน <coughs> พบกัน พบกันในงาน พบกันในงานนมัสการพระ <coughs> พบกันในงานนมัสการพระธาตุสัจจะ อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย จังหวัดเลย <coughs> พบกันในงานนมัสการพระธาตุ <coughs> พบกันในงานนมัสการพระ พบกันในงานนมัสการพระธาตุสัจจะ อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย และพิเศษที่สุด และพิเศษสุด และสุดพิเศษ และสุดพิเศษ กับศิลปินรับเชิญ สาวน้อยตามฝันจากฝั่งซ้าย คำหล้า ลำละคร อินทรีเชียงใหม่ งานนี้ งานนี้ งานนี้ห้ามพลาด งานนี้ห้ามพลาด ศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ พบกันในงานนมัสการพระธาตุสัจจะ อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย กับสุดยอดหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น หมอลำรุ่งสุริยาวาทศิลป์ ต้องเอาไมค์อยู่ดอกผมว่า <coughs> พี่ตุ้งตีเลยเด้อ อยากให้มันออกมาดีๆ ไหม
เดี๋ยวเอาอีกสักรอบหนึ่งก็ได้
ครับผม ครับผม <coughs> เอาเร็วกว่านี้บ่
พอ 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 พอดีแล้ว
พอดีแล้วเนาะ
ไอ้คำที่มันปิดท้ายลากๆ เสียงเลยก็ได้นะ
อ๋อ โอเค โอเคครับ
แบบ เพลงดังเปรตสัมภเวสีนะ แบบ
โอเค โอเค
เชียงใหม่
โอเค โอเค
แล้วก็สุดท้ายก็เป็นรุ่งทิวาวาทศิลป์แบบ
โอเค โอเค โอเคครับ โอเค โอเค เอา พร้อม <coughs> เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง อ่านสปอตรถแห่ของงานวันที่ 23 นะครับ อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลยนะครับ <coughs> บ่แล้วง่ายดอกครับ หลายเทคแล้ว <coughs> <coughs> วันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ วันศุกร์ที่ <coughs> 23 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ พบกับสุดยอดหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น หมอลำ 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 รุ่งสุริยา <coughs> เอาไหม วันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ พบกับสุดยอดหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น หมอลำรุ่งสุริยาวาทศิลป์ จัดเต็มความม่วน จัดใหญ่เต็มระบบ กับเวที แสง สี เสียง สุดตระการตา นำทีมโดย รำไพแสงทอง เจ้าของเพลงดัง เปรตสัมภเวสี เจ้าของเพลงดัง เปรต <coughs> เจ้าของเพลงดัง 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 เปรตสัมภเวสี พบกันในงาน พบกันในงานนมัสการพระธาตุสัจจะ อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย และพิเศษสุด และสุดพิเศษ <coughs> พบกันในงาน พบกันในงานนมัสการพระธาตุสัจจะ พบกันในงานนมัสการพระธาตุสัจจะ อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย และสุดพิเศษกับศิลปินรับเชิญ สาวน้อยตามฝันจากฝั่งซ้าย คำหล้า ลำละคร อินทรีเชียงใหม่ งานนี้ห้ามพลาด งานนี้ งานนี้ห้ามพลาด ศุกร์ งานนี้ห้ามพลาด <coughs> งานนี้ งานนี้ห้ามพลาด วันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ พบกันในงานนมัสการพระธาตุสัจจะ อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย กับสุดยอดหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น หมอลำ รุ่งสุริยา วาทศิลป์
วาทศิลป์
โอเค <coughs> งานนี้ งานนี้ งานนี้ห้ามพลาด วันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ พบกันในงานนมัสการพระธาตุสัจจะ อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย กับสุดยอดหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น หมอลำ รุ่งสุริยา วาทศิลป์ บ่ฮอดเนาะ
วาทศิลป์นะ แบบว่า
<coughs> โอเค
วรรคเป็นสามคำนะ
โอเค โอเคครับ
เอาสุดท้ายเลยก็ได้
ครับ ครับ
หมอลำรุ่งสุริยาเลย
หมอลำ หมอลำรุ่งสุริยาวาทศิลป์ หมอลำรุ่งสุริยาวาทะ หมอลำรุ่งสุริยาวาทศิลป์ หมอลำรุ่งสุริยาวาทศิลป์
วาทศิลป์น่ะนะ
วา วา วาทศิลป์
หรือว่าทะกับศิลป์นี่หนึ่งเอาใกล้กันโพดไง
อ๋อ <coughs> นะ หมอลำ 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 <coughs> หมอลำ หมอลำรุ่งสุริยาวาทศิลป์ โอ้ยไหม หมอลำ หมอลำรุ่งสุริยาวาทศิลป์ โอ้ย โอ้ย <coughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อครับพี่น้องที่แวะมาให้กำลังเอกกำลังใจเนาะ บรรยากาศอยู่ในห้องอัดอยู่สถานีนี่แหละครับผม นะฮะ ครบเครื่องทุกอย่างครับ อัดเพลงก็ได้เนาะ แต่ว่าส่วนมากก็สิเป็นอัดสปอตรถแห่ คือผมอ่านไปว่างหั้นนะครับ เสียงแหบเลยครับ มันดนเติบ ก่อนที่ผมสิอัดคลิปนี้ ผมก็อยู่ในห้องอัดนี่มาดนเติบแล้วนะครับเนาะ สปอตตัวหนึ่งก็ใช้เวลาดนเติบอยู่นะครับ ถ้าเบิ่งถ้าฟังเอาเด้อพี่น้อง บัดยามเสร็จสมบูรณ์แล้วว่าสิเป็นแนวใด อัดเสียงแล้ว แล้วตอนนี้ทางซาวด์เอนจิเนียร์เพิ่นก็สิไปปรับเสียงเนาะ ไปปรับเสียง ไปดึงลดนี่นั่นนะครับเนาะ ให้มันออกมาดีที่สุดนั่นแหละครับผม นะฮะ สปอตรถแห่รอบนี้สิมีอยู่สองโตเด้อพี่น้องครับผม ก็สิมีของอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับ แล้วก็อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิในวันที่ 25 นะครับ ถ้าฟังครับผม เพิ่นสิเอาไปเปิดอยู่จังหวัดเลยนะครับเนาะ แล้วเพิ่นสิเอาไปเปิดอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิด้วย เป็นรถแห่นั่นเองนะครับผม <laughs> โอ้ย เมื่อยอยู่พี่น้องครับ เมื่อยอยู่ <coughs> ก็อยากสิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศในห้องอัดนำล่ะพี่น้องว่ามันเป็นแนวใดเนาะครับเนาะ นี่แหละครับผม สปอตมันก็สิแตกต่างกับจากเพลง ถ้าเป็นร้องเพลงมันก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ ถ้าเป็นสปอตมันก็สิเป็นสปอตรถแห่ สปอตหยังต่างๆ ก็สิเป็นในลักษณะนี้ กว่าสิอ่านได้แต่ละสปอตแต่ละคลิป มันก็สิเสียงแหบๆ แหน่บัดหนึ่งล่ะพี่น้องบัดเนี้ยนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าฟังกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวแล้วแล้วจั่งใดเดี๋ยวผมสิส่งให้ทางช่องยูทูบเบอร์นะครับ ทุกๆ ช่องที่เพิ่นเป็นช่องพลังบวกนะครับ ได้เอาไปเปิดอยู่ในช่องเพิ่นนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ แล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องเจหนึ่งวันฉลองแหน่เด้อครับผม สวัสดีครับ